สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับวิชาภาษาไทยของ Krunew เองนะคะ ในวันนี้นะคะนักเรียนก็จะได้เรียนรู้ต่อนะคะในคำสรรพนามนะคะในภาคต่อนั่นเอง วันนี้นักเรียนจะมาเรียนรู้ในชนิดที่สี่ ห้า และหก มีอะไรบ้างคะ ชนิดที่สี่นะคะก็คือปริจฉาสรรพนามหรือสรรพนามถามนั่นเองค่ะคำสรรพนามถามนะคะก็คือคำที่ใช้แทนคำนามนะคะในประโยคคำถามหรือในประโยคที่เป็นข้อความสงสัยมีคำ keyword นะคะก็คือคำว่าใครอะไรที่ไหนสิ่งใดเอ๊ะนักเรียนจำได้ไหมคะว่าคำ keyword เหล่านี้นะคะเหมือนกับ อนิยามสรรพนามหรืออนิยมสรรพนามก็คือคำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะเลยถูกแล้วค่ะเหมือนกันเลยแต่อย่างที่ Krunew ได้บอกไปคราวที่แล้วก็คือในบริบทของประโยคนั้นจะไม่เหมือนกันนะคะในครั้งนี้ปริจฉาสรรพนามนะคะก็คือสรรพนามถาม แม้จะมีคำว่าใครอะไรที่ไหนสิ่งใดแต่ให้ดูในบริบทของประโยคด้วยนั่นก็คือถ้าหากว่าคำว่าอะไรนะคะไปอยู่ในประโยคแล้วกลายเป็นคำถามนะคะคำนั้นจะเป็นชนิดของปริจฉาสรรพนามหรือสรรพนามถามทันทีค่ะ Krunew จะขออนุญาตยกประโยคมาสักหนึ่งประโยคนะคะอ่า Krunew อาจจะเอาคำว่าใครละกันนะคะมาแต่งเป็นประโยคให้ตรงกับปริจฉาสรรพนามหรือสรรพนามถามนั่นเองนะคะ ใครจะไปกินข้าวกับฉันบ้าง คำว่าใครในที่นี้เมื่อนำไปแต่งประโยคแล้วกลายเป็นประโยคคำถามนะคะคำว่าใครก็จะกลายเป็นปริจฉาสรรพนามนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปเป็นชนิดที่ห้าแล้วนะคะก็คือวิภาคสรรพนามหรือสรรพนามแยกฝ่ายคำสรรพนามแยกฝ่ายก็คือคำที่ใช้แทนคำนามเพื่อเป็นการชี้ซ้ำหรือเป็นการแบ่งพวกโดยมีคำ keyword สำคัญก็คือคำว่าบ้างต่างกันนั่นเอง Krunew จะขออนุญาตแต่งประโยคให้นักเรียนนะคะเป็นตัวอย่าง อย่างเช่นคำว่าบ้างนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก บ้างก็อ่านหนังสือบ้างก็ทำการบ้านนะคะเป็นการแบ่งพวกค่ะว่าอ๋อมีนักเรียนกลุ่มนี้นะอ่านหนังสืออยู่อีกกลุ่มหนึ่งกำลังทำการบ้านอยู่นะคะทีนี้ Krunew จะแต่งประโยคคำว่าต่างนะคะ นักเรียน ต่างทบทวนหนังสือช่วงใกล้สอบคำว่าต่างในที่นี้เป็นคำสรรพนามที่บอกคำอ่าบอกความชี้ซ้ำแทนคำว่านักเรียนนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยนะคะนักเรียนชนิดสุดท้ายแล้วก็คือชนิดที่หกนะคะคำสรรพนามเชื่อมประโยคหรือเราเรียกอย่างหนึ่งว่าประพันธสรรพนามนั่นเองนะคะก็คือคำที่ใช้แทนคำนามที่อยู่ข้างหน้าเพื่อทำหน้าที่เชื่อมประโยคโดยมีคำสำคัญก็คือคำว่าผู้ที่ซึ่งอันนะคะสี่คำนี้นักเรียนจำให้แม่นเลยนะคะเป็นคำสรรพนามเชื่อมประโยคยกตัวอย่างนะคะนักเรียนที่เข้ามาใหม่หน้าตาน่ารักมากนะคะคำว่าที่นะคะเป็นคำสรรพนามเชื่อมประโยคนั่นเองนะคะจบไปแล้วนะคะกับคำสรรพนามทั้งหกชนิดนะคะ Krunew ก็ขออนุญาตทบทวนนักเรียนอีกหนึ่งครั้งนะคะคำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนามแบ่งแยกย่อยออกเป็นหกชนิดได้แก่ หนึ่ง สรรพนามแทนบุคคลหรือบุรุษสรรพนามนะคะ สอง นิยามสรรพนามหรือนิยมสรรพนามก็คือคำสรรพนามชี้เฉพาะนั่นเอง สาม นะคะอนิยมสรรพนามหรืออนิยมสรรพนามก็คือคำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะ สี่ ปริชาสรรพนามก็คือสรรพนามถาม ห้า คำสรรพนามแยกฝ่ายหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าวิภาคสรรพนามและสุดท้ายแล้วนะคะก็คือคำสรรพนามเชื่อมประโยคหรือประพันธสรรพนามครบแล้วคำสรรพนามทั้งหกชนิดนักเรียนพอจะเข้าใจบ้างไหมคะวันนี้นะคะ Krunew ก็มีกิจกรรมแบบฝึกนะคะง่ายๆมาให้นักเรียนได้ทบทวนคำสรรพนามทั้งสามชนิดในวันนี้ที่นักเรียนได้เรียนเพิ่มเติมไปนะคะนำคำสรรพนามทั้งสามชนิดมาแต่งประโยคชนิดละสองประโยครวมกันได้หกประโยคนั่นเองเสร็จแล้วเหมือนเดิมเลยค่ะนักเรียนเขียนใส่กระดาษหรือสมุดอะไรก็ได้นะคะถ่ายรูปนะคะแล้วก็โพสต์ลงใต้คอมเมนต์ของวิชาภาษาไทย Krunew นะคะถ้าหากว่านักเรียนมีรูปขณะที่กำลังเรียนรู้อยู่กับ Krunew นะคะนักเรียน Krunew ก็จะมีคะแนนพิเศษให้นะคะอย่าลืมที่จะเรียนรู้นะคะนักเรียนสามารถกลับมาดูย้อนหลังได้ตลอดเวลาแล้วครั้งหน้ามาพบกันใหม่นะคะอย่าลืมส่งงานนะคะตั้งใจนะคะนักเรียนครั้งหน้าเราจะกลับมาพบในคำกริยานั่นเองค่ะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย